ก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ทุกคนนะ พบกับครูบาสอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาในคลิปพิเศษนะครับคลิปที่ นี่หัวข้ออยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับก็ โอ้ยขออภัยก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้ร่วมใจกันนะครับต่อต้านภัยยาเสพติดนะโดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการชักชวนนะครับชักชวนให้ นักเรียนเนี่ยร่วมกันต่อต้านแล้วก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับซึ่งว่าเป็นใบกิจกรรมนะครับเป็นเกมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนทำนะครับทีนี้ เรามาพูดถึงนะครับเรื่องของวันที่ 26 มิถุนายนก่อนดีกว่านะ นะครับเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะครับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกๆปีเนี่ยเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับประเทศไทยเนี่ยได้ มุ่งมั่นในการรณรงค์นะครับต่อต้านยาเสพติดเนี่ยต่อเนื่องอย่างทุกๆปีนะครับและในปีนี้นะครับคือปี 2564 เนี่ยเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาตินะครับศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับรวมถึงเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนในการต่อต้านยาเสพติดโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือสังคมไทยปลอดภัยยาเสพติดนะครับก็ จะมีคำพูดนะครับก็คือคำกล่าวนามนะคำกล่าวนะครับและคำปฏิญาณตนเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ คำปฏิญาณตนเนี่ยเขาได้บอกว่า ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาตินะครับศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทำความดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เสพไม่ผลิต ไม่ค้าหรือให้การสนับสนุนจะร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติดเฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัวชุมชน และสังคมจะทุ่มเทร่างกายกำลังใจและสติปัญญาสนับสนุนร่วมมือในการแก้ปัญหายาเสพติดเพื่อให้สังคมและประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนอันนี้เป็นคำกล่าวนะครับเป็นคำกล่าวปฏิญาณตนนะครับประกาศเจตนารมณ์นะครับในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับคือวันที่ 26 มิถุนายนประจำปี 2564 นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับต่อมา เดี๋ยวเราจะมาดูสไลด์กันนะครับแล้วก็จะ พูดถึงเรื่องการต่อต้านกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไป อันนี้เป็นสไลด์ที่1นะครับชุมชนดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องช่วยกันนะครับ ชุมชนเนี่ยเป็นสถานที่นะครับส่วนรวมนะครับที่เราใช้อาศัยอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ชุมชนเล็กๆชุมชนใหญ่ๆหรือว่า แบบไหนก็ตามนะครับซึ่ง เราเนี่ยอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะในชุมชนก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี นะไอ้เรื่องที่ดีเนี่ยมันก็มีมากมายเช่นชุมชนบางชุมชนเนี่ยช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือกันในการปกป้องนะครับ ในการป้องกันนะครับแล้วก็ในการที่จะช่วยให้เบาะแสนะครับแก่กับ เจ้าหน้าที่นะครับปปส.นะครับ กระทรวงยุติธรรมนะครับที่เข้ามาดูแลในเรื่องของยาเสพติดนะครับถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยแล้วใครจะมาช่วยเรานะครับอย่างเช่นข้างบนนี้นะครับชุมชนดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องช่วยกัน แจ้งเบาะแสสารเสพติด ขออภัยแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร1386นะครับ ต่อไปนะครับอย่ารอให้มีอาการทางจิตนะครับสมัครใจบำบัดไม่เสียประวัติไม่เสียความผิดเลิกยาเสพติดโทร1165นะครับอันนี้เป็นผู้ที่หลงผิดไปแล้วแล้วก็ มีอาการทางจิตนะครับยาเสพติดเนี่ยเวลาเราเสพไปแล้วมากๆเนี่ยจะเกิดอาการทางจิตนะครับจิตเราจะไม่ปกติแล้วก็จะเหมือนคนบ้าไปในทุกๆที นะครับก็ถ้าใครที่มีญาติพี่น้องนะครับที่ ติดยาเสพติดนะครับแล้วก็อยากจะบำบัดนะครับสมัครใจบำบัดนะครับไม่เสียประวัตินะครับไม่มีความผิดเลยนะครับเลิกยาเสพติดโทร1165นะครับ <coughs> ต่อมานะครับค้ายาเสพติดไม่เหลืออะไรเลยนะสุดท้ายต้องถูกจับถูกยึดทรัพย์ถูกดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับหนึ่งตัวอย่างนะครับค้ายาเนี่ยมันอาจจะได้เงินจริงนะครับได้เงินเยอะมหาศาลเลยนะครับแต่ก็คุ้มไหมล่ะ ติดคุกถูกจับนะครับยึดทรัพย์ก็คือยึดทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดนะครับถูกดำเนินคดีอาจจะจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับไม่ได้มาเห็นโลกภายนอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นการค้ายาเสพติดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะฝากถึง เด็กๆด้วยนะครับผมถ้า มีใครอยู่ในครอบครัวที่กำลังจะทำผิดก็เตือนนะครับเตือนกันดีที่สุดนะครับสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่และสามารถเข้าใจกันได้ง่ายที่สุดนะมีอะไรก็เตือนกันนะครับเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตา อันนี้ก็แจ้งเบาะแสยาเสพติดนะครับโทร1386นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับจะมี call center นะครับ รับสายของเราตลอดนะครับสมมุติว่าเราเห็นคนวัยรุ่นนะครับกำลังมั่วสุมเสพยากันท้ายหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ยกโทรศัพท์ นะครับโทรไป1386นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมาดูแลมาควบคุมแล้วก็มาจับกลุ่มคนที่กระทำความผิดยาเสพติดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ ต่อมานะครับกลับตัวใหม่ยังไม่สายนะครับผู้เสพคือผู้ป่วยสมัครใจบำบัดไม่เสียประวัติไม่เสียความผิดเลยนะ ก็คือเวลาเราจะกลับตัว เป็นอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยสามารถที่จะ ไป สมัครใจไปบำบัดได้นะครับไม่เสียประวัติด้วยแล้วก็ไม่เสียความผิดด้วยนะครับไม่มีความผิดด้วยนะเพราะฉะนั้นผู้เสพก็คือผู้ป่วยนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับไม่มีความผิดอย่างที่คิดนะครับก็แค่ไปบำบัดให้อาการของมันดีขึ้นแล้วก็เลิกยาได้ถาวร เหมือนกันนะครับผู้เสพก็คือผู้ป่วยครับสามารถเข้ารับการบำบัดรักษาได้ที่โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยทุกแห่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำบลโรงพยาบาลอำเภอหรือโรงพยาบาลจังหวัดนะครับได้หมดเลย นะไม่เสียประวัติด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพครอบครัวนะครับวันที่ 26 มิถุนายนนี้สัญญานะว่าจะเลิกยาเพื่อครอบครัวและตัวเองนะครับก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ทุกๆวันนะครับเราสามารถที่จะหยุดยั้งนะครับหรือว่าเลิกไปเลยก็ได้นะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวันนี้นะครับเพื่อใครเพื่อตัวเราเองก่อน1เลิกเพื่อตัวเราเอง2เพื่อครอบครัวใช่ไหม3เพื่อสังคม4ประเทศชาตินะครับนะถ้าทำได้4ข้อนี้แล้วนะครับเราจะเป็นคนที่ดี1คนเลยนะ นี่เป็นรวมพลังกันนะครับรวมพลังต่อต้านยาเสพติดไปกับเรานะครับ ชูกำปั้น นะ ต่อมานะครับชีวิตจะมีสุขถ้าคุณหยุดข้องเกี่ยวเลิกยาเสพติดโทร1165นะครับก็คือเราจะมีความสุขนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบ กระวนกระวายใจหรือกลัวโดนจับนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดหรือเราไม่ได้มีสารเสพติดหรือเราไม่ได้ขายยาเสพติดนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวความผิดอะไรใช้ชีวิตอย่างสบายๆนะครับ ตั้งการดีๆรับรองเลยพี่เลิกยาได้นะครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับสภาพจิตใจของตัวเองว่าถ้าเราเนี่ย เข้มแข็งนะครับมีความเข้มแข็งแล้วก็ มี ความเด็ดเดี่ยวในการที่จะเลิกนะครับเลิกได้อยู่แล้วนะครับเลิกได้อยู่แล้วนะ ต่อมานะครับก็ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ วิธีชักชวนนะครับให้ นะครับคนที่กำลังจะหลงผิดอยู่เนี่ยก็กลับมานะครับให้กลับมานะกลับมาเป็นคน ปกติทั่วๆไปนะครับ เนื่องในวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นี้นะครับก็เป็นวันที่ ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับก็ ในสื่อของสังคมไทยเนี่ยเขาให้นะครับ ชวนคนไทยเนี่ยใส่เสื้อสีขาวนะครับใส่เสื้อสีขาวรวมพลังเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างเช่นการถ่ายรูปลง Facebook นะครับแคปชั่นก็คือวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ นักเรียนอาจจะใส่เสื้อสีขาวนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับลง Facebook นะครับลงโซเชียลอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะ แล้วก็จะมีป้ายติดตามถนนนะครับป้ายสีขาวอย่างที่ครูให้ ดูเป็นป้ายแรกนะครับอันนี้เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ นี่ป้ายนี้นะป้ายข้างบนนี้นะครับใหญ่เลยนะครับ หยุดนะครับมือของคนเราเนี่ยก็เป็นรูปโลกนะครับแล้วก็นิ้วมือแต่ละมือเนี่ยก็เป็นพวกครอบครัวของเรานะครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลกอย่าลืมนะครับร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะมี <coughs> กิจกรรมนะครับให้นักเรียนทำนะครับซึ่งจะเป็นใบงาน นะครับซึ่งจะเป็นใบงานแล้วก็ให้นักเรียนไปทำนะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงชั้นนะครับช่วงชั้นที่1ก็คือป.1 ถึงป.3 จะได้ใบงานใบเดียวกันนะครับ2ก็คือป.4 และป.6 จะได้ใบงานใบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวครูหาก่อน ตึ๊บ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับ7พยางค์นะครับอันนี้เป็น ปริศนานะครับปริศนาทายใบ้คำนะครับก็คือมีรูปภาพมานักเรียนลองสังเกตดูนะครับมีทั้งหมด7พยางค์ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อันนี้เลขอะไรเลข1ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร one นะครับ one อันนี้นักแสดงนะครับนักแสดงเดี๋ยว ซูมก่อน นักเรียนลองดูนะครับ ถ้าใครรู้แล้วนะครับก็ นะ คำนี้คืออะไรนะครับ7พยางค์นะครับตื้อดื้อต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 ื้อ เห็นนะ7พยางค์นะครับถ้าใครรู้แล้วก็มา คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับว่าคำนี้คืออะไรนะครับมีทั้งหมด7พยางค์นะ ต่อมาจะเป็นใบกิจกรรมนะครับแล้วให้นักเรียนทำนะครับ นะครับ เดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้นะครับใบงานให้ นี่นะครับใบงานให้อันนี้เป็นของช่วงชั้นที่1 2 3นะครับจะเป็นใบงานทายซิภาพไหนคือคำตอบนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือการเสพยาบ้ายาไอซ์หรือยาอีทำให้เราเป็นไงลูกทำให้เราภาพไหนลูก ภาพไหนครับ ภาพไหน ภาพไหนลูกภาพที่เท่าไหร่4นะครับ4ก็คือทำให้ยังไง ประสาทเป็นไงประสาทหลอนนะครับนักเรียนก็เอาเลขเนี่ยมาเติมตรงท้าย นะครับมาเติมตรงท้าย ของตัว question mark นะครับอะไรเอ่ยนี่นะครับแค่นั้นเองนะครับนะอันนี้คือใบงานของป.1 2 3นะครับส่วน4 5 6นะครับ4 5 6จะเป็นใบนี้นะครับจะเป็นใบนี้ หาให้เจอนะครับแจกเลยนะจงหาตัวอย่างอาการและโทษของผู้ที่ใช้สารเสพติดมาให้ทราบทั่วกันหน่อยนะครับมีทั้งหมด8คำนะครับก็คือ มันจะเป็นปริศนานะครับปริศนานักเรียนก็โยงนะครับโยงคำอย่างเช่น คำว่าอะไรอะ ประสาทหลอนนักเรียนเห็นไหมประสาทหลอนนะครับนักเรียนก็ วงนะครับวง เป็นวงกลมหรือวงรีนะครับเป็นวงรี ครอบนะครับครอบอาการหรือ โทษของผู้ใช้สารเสพติดนะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแจกไป นะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ1ข้อแล้วกันและนักเรียนหาอีก7ข้อนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างส่วนอันนี้นะครับ เกมนะครับจากตัวแปรที่ให้จงหาว่า wy เท่ากับ มีค่าเท่าไหร่นะครับมีหนังสือ x หนังสือคูณลูกบอลเท่ากับ8กีตาร์บวกหนังสือเท่ากับ5นะครับตึ๊ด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  x เท่ากับ เท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นคำคมนะครับเฉลยว่า ยาบ้าเท่ากับ0ยาบ้าไม่มีค่า อันนี้แจ๋วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับป.1 ถึงป.3 นะครับทำใบงานนี้นะครับผมส่วนป.4 ถึงป.6 นี่ทำใบงานนี้นะครับผม นะ เดี๋ยวครูจะแจกให้นะครับเดี๋ยวครูจะแจกให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับในการดูคลิปอันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกๆปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับเพราะฉะนั้นเวลา ที่เราจะลุกขึ้นต่อต้านนะครับเราก็จะต้อง ยังไงต้องมีความหนักแน่นนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับสื่อออนไลน์นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ โควิดระบาดนะครับนะรอบที่3แล้วนะครับก็ใส่แมสด้วยนะครับผมใส่แมสแล้วก็ ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวครูมีเจลด้วยนี่ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม นะเราก็ ต่อต้านแบบออนไลน์กันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับที่ ดูคลิปกันแล้วก็เดี๋ยวแบบฝึกหัดและก็คลิปนะครับจะส่งให้นะครับในวิชาสุขศึกษานะครับผมแล้วก็ใบงานด้วยนะในสัปดาห์นี้นะครับก็แทรกเรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจจุบันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้นะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 26 นี้นะครับวัน ต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับทำใบกิจกรรมนะครับแล้วก็ ส่งถ่ายรูปส่งมาให้ครูก็ได้นะครับหรือจะ ส่งใบงานมาก็ได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าใคร ตอบถูกหมดหรือสวยงามนะครับครูจะมีรางวัลแจกให้ตอนเปิดเทอมนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ ครูบาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ